ทุกคนครับ วันนี้รถคู่ใจผมก็เสร็จแล้วนะ หลังจากที่ไปยกเกียร์ลูกใหม่มาครับ ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง วันนี้เสร็จแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อตอนบ่ายๆนะ แล้วพอดีผมมีโหลดผ่านมาทางนี้ครับ แล้วคนในบริษัทนะไม่รู้ใครแหละ ก็คือขับไปรับรถจากศูนย์มานะครับ ซึ่งห่างจากนี่ประมาณ 70 กว่ากิโลนะเขาก็มารับรอไว้ เอามาทิ้งไว้ที่บริษัทนะครับ แล้วก็ ผมก็เอาโหลดมาด้วยตอนนี้ก็คือจะไปส่งโหลดพรุ่งนี้ห่างจากนี่ไม่ไกลประมาณ 30 กว่าโล ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนรถครับ จริงๆเขาก็ให้เลือกแหละว่าจะเอาคันไหนนะ คันนี้ไมล์น้อยกว่า แต่คือผมไม่ชอบมันมีอะไรแบบจุกจิกหลายอย่างนะด้วยเหตุผลคือชินกับคันนั้นด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยจะเอาคันนั้นนะครับ เพราะว่ามันรู้มือแล้ว เดี๋ยวเดิน เดินไปดู มันก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะสลับเอาหัวนี้ออกแล้วก็ไปเอาหัวตัวเองมาใส่ เพราะว่ามีโหลดอยู่พรุ่งนี้ต้องเอาไปส่ง แล้วเดี๋ยวเอาคันนี้จอด ทิ้งไว้ให้เขาครับ นี่ก็เป็นลานจอดอีกที่หนึ่งของที่บริษัทผมนะ ก็จะมีพวกตู้แห้งด้วยนะครับ มีตู้แห้ง มีตู้เย็นนิดหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นหาง ไซโลนะครับ ใช่เหรอ ใช่แหละ หัวเตี้ยๆมีคันเดียว ถ้าเป็นหัวสูงๆงั้นเขาไว้ลากตู้เย็นกับตู้แห้งนะครับ หัวมันจะสูง ถ้าลากพวกแท้งก็จะเป็น เขาจะสั่งมาเป็นแบบหัว mid roof นะครับ หัวเตี้ย ใช่แหละ พูดถึงก็ไม่ได้ขับ มันก็คิดถึงกันนะทุกคน เศษอะไรวะเนี่ย เศษอะไรวะ ชอบขนาดเห็นไหมด้ามจงด้ามจับก็ขึ้นง่ายนะ มันชินแล้วอะแล้วก็มันแรงกว่าด้วยครับไอ้คันนู้นมันเหมือนมันเซ็ตมาเพื่อแบบ ประหยัดน้ำมันหรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันเหยียบไม่ค่อยขึ้นเท่าคันนี้ครับคันนี้เห็นไหมผมชอบเลยบันไดอย่างนี้ อันนั้นจะมีปั๊มมาขวางตรงนี้ แล้วก็บันไดอยู่ข้างในขึ้นลงลำบาก มีด้ามจับ คือมันชินมือแล้วอะ อุ้ยข้าวของตัวเองอยู่ครบอ่ะ เครื่องมือ <laughs> เสร็จจนได้ ล่ะ โอ้ <laughs> ตายแล้ว ลูกพ่อ กลิ่นก็เป็นกลิ่นแบบ สไตล์รถตัวเองอ่ะ คือมันชินอ่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะทุกคนนะที่ไปอยู่คันนั้นสำรองก็เอาผ้าปูอะไรออกนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข้าวของแบบส่วนตัวอยู่บ้าง ไม่ใช่อาหารผมเน่าหมดแล้วเหรอ เอ้าตู้เย็นยังเย็นอยู่เลย เท้าข้าวของ ลูกพ่อ ได้เกียร์ลูกใหม่นะ เดี๋ยวเราจะถอยไปข้างคันนู้น โอ้ยลมไม่มี โอ้นี่ตัวใหม่ทุกคน คันนี้T680 ตัวใหม่เลยครับ ไฟหน้าเหมือนตาเหี่ยวเลย นะคันนี้มันก็จะมีแบบของอุปกรณ์นี่ ท่อข้อต่อท่อที่ดำที่ล็อกเวลาท่อรั่ว มันมีหมดแล้วอ่ะ มันรู้มือแล้วอ่ะ <laughs> เครื่องปั่นไฟก็ทำงานดีคันนู้นเครื่องปั่นไฟไม่ทำงานครับตอนนี้ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเขาจะเอาคน มาเอารถไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะว่าที่บริษัทผมเขาซ่อมได้แต่แบบเกี่ยวกับเครื่อง แต่เขาไม่มีคอมพิวเตอร์เพื่อเสียบอ่านโค้ดนะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมีกล่องเสียบเหมือนเสียบรถเลยครับ อ่านโค้ดดูอะไรเงี้ยว่าเป็นอะไร ใช้เวลาไปอาทิตย์หนึ่งคันนี้ ยกเกียร์ลูกใหม่ คันนี้ใหม่กิ๊บเลยด้วยดอกยาง นี่ก็เพิ่งมี500,000 ไมล์นะ
You have one unread message. ELD data diagnostic event occurred.
แปลว่าคนที่ขับมาไม่ได้ใช้ชั่วโมงไงไหมมันเตือนว่า มีรถเคลื่อนไหวโดยไม่ได้ใช้ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วพอถ้าเราล็อกชื่อเราเข้าปุ๊บมันก็จะถามว่าเราจะเคลม ที่รถเคลื่อนไหวนั้นไหมเราก็จะแบบตอบว่าไม่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนขับไม่งั้นมันจะ อู้เครื่องบิน ถ้าเราไป log in แล้วเรากดยอมรับมันก็จะเอาชั่วโมงที่คนอื่นเขาขับอ่ะมากินชั่วโมงเรานะครับ เราก็จะบอกว่ารถอยู่ใน shop อยู่ในอู่ กระจกผมรู้สึกไม่ถนัดไงไม่รู้ <laughs> รถเหมือนกันนะแต่ว่าความรู้สึกไม่เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องปั่นไฟไว้จะได้ย้ายของเหงื่อไม่แตก เอา แม่งคันนี้ก็มีไฟอะไรขึ้น งามหน้าแล้วไหมล่ะ อย่าบอกนะที่เครื่องปั่นไฟพัง ติดสิลูก <laughs> โอเคติดแล้ว <laughs> ตกใจหมด โอ้ยต้องไปย้ายของ ก็ไม่มีเยอะหรอกมีแค่เสื้อผ้าไมโครเวฟอาหารการกินนิดหน่อยครับอาหารที่ออกมาจากบ้าน เดี๋ยวขนของเสร็จก็ นะฝาแฝด แต่ว่าคันใหม่นั้นน่ะท่อเสียสูงกว่าเห็นไหมจะเห็นปลายท่อ คันนี้จะไม่เห็นปลายท่อสั้นกว่า เขอะมากเลยคันนี้ไม่ได้ล้างเลยนี่ อย่างแรกเลยเดี๋ยวต้องห้ามลืมเครื่องมือเลย ข้าวของผมอยู่ในนี้ ปิดชั่วโมงอ่ะ อ๋อเนี่ยครับ <laughs> ขนาดว่าย้ายมาชั่วคราวนะแต่รู้สึกว่ารถแบบรกมากเลย ขโมยหมอนลูกมาด้วย แต่ข้างในก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกัน ทุกอย่างปุ่มเปิ่มที่เดียวกัน แต่คันนี้ไม้น้อยกว่าน้อยนึง ปกติถ้าเป็นรถหัวสูงอย่างนั้นนะทุกคนนะที่ผมให้ดูตอนแรกอะนะ มันจะเป็นเตียง2ชั้นนะครับ มันจะมีชั้นบนพับลงมาหัวมันจะสูงกว่านี้อันนี้หัวเตียงจะเป็นเตียงชั้นเดียว แต่ว่าส่วนมากบางทีก็ถ้าเห็นหัวเป็นแบบสูงๆขึ้นมาเป็นคอนโดก็จะเตียง2ชั้นทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนลานบริษัทนะทุกคนที่แบบว่า บางทีเวลาที่เขา มีโหลดมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็โหลดต้องการยังไม่ถึงเวลาส่งเขาก็จะมาพักไว้นะแต่ถ้าเป็นตู้แห้งหรืออะไรเงี้ยครับบริษัทผมจะเป็น วิ่ง drop and hook ตลอดก็คือไม่ต้องแทบไม่ต้องไปรอหน้า dock หน้าประตูนะครับก็โหลดเขาจะแบบเอาตู้ไปทิ้งไว้ตามลูกค้าโหลดของรอไว้ไปถึงก็พ่วงไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยครับถ้าวิ่งตู้แห้งนะก็จะง่าย แล้วก็ไม่เสียเวลารอหน้า ขึ้นของลงของครับผมถ้าวิ่งตู้แห้งบางทีวิ่งมาเงี้ยมาถึงก่อนเวลานัด เขาก็จะมาทิ้งไว้ที่นี่แล้วก็ให้คนนั้นนะวิ่งไปลากโหลดอื่นต่อแล้วใครที่แบบวิ่งมาผ่านก็เขาก็จะให้เอาโหลดไปส่งอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำงานเป็นระบบอย่างเงี้ย ตามเวลานัดอะไรเงี้ยไม่ถึงก็รับมาก่อนได้แล้วก็มาทิ้งไว้เราก็ไปวิ่งโหลดอื่นต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและทำระยะทางตลอดนะครับ จะไม่ค่อยมีการ รอสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราได้จ่ายระยะทางคือคนขับก็จะต้องการวิ่งโหลดต่อเนื่องนะฮะวิ่งตลอดตลอดตลอดถ้าติดแล้วมันเสียเวลาครับมันเสียเวลาเขาก็เลยต้องแบบมีแผนการวิ่งอย่างเงี้ยเอาตู้มีลูกค้าประจำ วิ่งที่เดิมๆโหลดของรอไว้อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะทำเป็นระบบแล้วก็จะไวครับผม อันนี้เห็นไหมของคันเก่าผมเป็นพลาสติกตรงเนี้ยอันนั้นเป็นสแตนเลสซึ่งสแตนเลสมีปัญหาบ่อยครับผมเห็นคนในบริษัทมันหนักแล้วตอนนี้มันก็ร่วงลงไปขูดยางเสียหลายคนละ แต่ว่าปั๊มตัวนี้จะดังหน่อยคันเก่าเนี่ยจะดังเพราะมันเป็นรุ่นเก่าถ้าปั๊มรุ่นนั้นมันใหม่เสียงมันจะเงียบ นี่ก็เป็นหนึ่งในบริษัทคันหนึ่ง โอเคครับทุกคนผมขอตัวไปย้ายของก่อนให้เสร็จแล้วเรียบร้อยจะได้ หากินข้าวอาบน้ำนอนครับข้างในมีห้องอาบน้ำ มี ห้องน้ำไม่ใช้นะครับ ที่นี่ก็เป็นศูนย์รถด้วยนะเนี่ยเป็นศูนย์รถของยี่ห้อนี้เลยนะครับที่ว่าบริษัทใช้เนี่ยเป็นศูนย์ของมันก็มีช่างอย่างนี้ เวลารถเป็นอะไรก็ได้เข้าอู่ก่อนครับเพราะว่าออฟฟิศของเจ้าของบริษัทอยู่ตรงนี้นะเขาเช่าที่ของในศูนย์ไว้อะไรเงี้ย ก็ มีที่เยอะครับข้างในนี้ก็จะมีหลายบริษัทที่เขามาเช่าไว้เป็นโซนๆอะไรเงี้ยแบ่งกลุ่มเช่าที่จอดอย่างโซนตรงนี้ก็ของบริษัทที่ผม ทำเนี่ยเขาเช่าไว้ทั้งหมดนะฝั่งนี้แล้วก็ข้างหลัง ไว้ให้แบบพนักงานเป็นเหมือนที่พักตู้ครับ เป็นหนึ่งในสาขา โอเคครับ ขอตัวย้ายของพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย